นั่นลูกหมา มันร้องบ๊อกบ๊อก มันชอบหลอกลูกแมวเมียวเมียว พอมันเลี้ยวเป็ดร้องกาบกาบ มันนอนลาบไก่ขันเอกเอก สวัสดีค่ะ มาเจอกันเหมือนเดิมกับห้องเรียนครูหนุ่ยนะคะ ห้องเรียนในสวนค่ะ อ่าวันนี้อากาศเย็นสบายครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ แต่ยังไม่ตกนะคะอ่า เพลงที่จบไปก็เป็นเพลงเกี่ยวกับลูกสัตว์นะคะ ซึ่งเราสามารถนำมาจัดกิจกรรมให้เด็กๆได้นะคะอ้าวเด็กได้อะไรบ้างจากเพลงนี้นะคะ อันดับแรกก็คือเด็กจะเกิดความสนุกสนานนะคะ สอง เด็กจะรู้จักชนิดของสัตว์นะคะ และเราอาจจะต่อยอดไปด้วยว่าอ้าว สัตว์ชนิดนี้มีกี่ขา สัตว์ชนิดไหนเป็นสัตว์